สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน กฎแห่งกรรม เรื่องลี้ลับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่ถูกส่งเข้ามาจากทางบ้าน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในจังหวัดแถบปริมณฑลนี้เองครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีก่อน เป็นเรื่องราวของโรงงานเจ็ดศพ ครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า มีโรงงานทอผ้าแห่งหนึ่ง เป็นโรงงานขนาดใหญ่พอสมควร เจ้าของเนี่ยเป็นเถ้าแก่ชาวจีน แกเป็นคนขยันนะ แต่ว่าเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว เรียกว่าเค็มจนเกลือยังเรียกพี่ เรื่องความปลอดภัยของคนงานแกไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ สนใจแต่ตัวเลขกำไร ขาดทุน ทีนี้มันมีช่วงหนึ่งที่ออเดอร์สินค้าเข้ามาเยอะมาก เถ้าแก่แกก็อยากจะขยายโกดังเก็บของ แกก็เลยสั่งให้ต่อเติมอาคารด้านหลังโรงงานอย่างเร่งด่วน โดยไปจ้างผู้รับเหมาเถื่อนมาทำ เพราะราคามันถูกครับ ไม่มีการตรวจสอบความปลอดภัย ไม่มีการลงเสาเข็มที่ได้มาตรฐาน เอาเร็วเข้าว่า คนงานก่อสร้างก็เร่งทำกันทั้งวันทั้งคืน เหตุการณ์สยองขวัญมันเกิดขึ้นในคืนวันพระใหญ่คืนหนึ่งครับ ขณะที่คนงานก่อสร้างเจ็ดคนกำลังเทปูนอยู่บนนั่งร้านชั้นสองเพื่อทำคานรับน้ำหนัก จู่ๆ โครม เสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทุ่ง นั่งร้านที่ไม่ได้มาตรฐาน มันรับน้ำหนักปูนไม่ไหว มันพังคลืนลงมาทับร่างของคนงานทั้งเจ็ดคนนั้น จมหายไปในกองเหล็กและปูนเปียกๆ ความวุ่นวายเกิดขึ้นทันทีครับ คนงานที่เหลือก็วิ่งกันหน้าตื่น แต่ที่น่าตกใจคือ เถ้าแก่แกวิ่งออกมาดู แล้วแทนที่แกจะรีบโทรแจ้งตำรวจ หรือเรียกรถพยาบาล แกกลับสั่งให้เงียบ แกกลัวครับ กลัวว่าถ้าเรื่องแดงขึ้นมา โรงงานจะถูกสั่งปิด กลัวจะโดนฟ้องร้อง ด้วยความโลภที่มันบังตา แกตัดสินใจทำสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรทำ แกสั่งลูกน้องคนสนิทให้เอาปูนเททับร่างของคนงานทั้งเจ็ดคนนั้นที่ยังติดอยู่ใต้ซาก ฝังพวกเขาทั้งเป็นไปพร้อมกับเสาต้นนั้นเลยครับท่านผู้ฟัง คิดดูเอาเถิดครับ จิตใจทำด้วยอะไร คนงานเจ็ดชีวิตถูกฝังร่างไว้ในคอนกรีต กลายเป็นส่วนหนึ่งของโกดังเก็บของ เรื่องมันเงียบไปได้สักพัก โกดังสร้างเสร็จเปิดใช้งาน แต่หลังจากนั้นแหละครับ ความบรรลัยมันเริ่มมาเยือน เริ่มจากยามกะดึก ชื่อลุงหมาย ลุงหมายแกเล่าว่า คืนนั้นแกเดินตรวจเวรไปแถวโกดังใหม่ แกได้ยินเสียงคนคุยกัน เสียงดังช้องเชง เหมือนคนกำลังทำงานก่อสร้าง ทั้งที่เวลานั้นตีสองแล้ว ไม่มีใครอยู่ พอแกส่องไฟฉายไป แกเห็นเงาตะคุ่มคุ่มเจ็ดร่าง ยืนเรียงหน้ากระดานอยู่หน้าเสาต้นใหญ่ต้นหนึ่ง พอแกเพ่งมองดีๆ แกถึงกับเข่าทรุด เพราะทั้งเจ็ดร่างนั้น เนื้อตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยปูนซีเมนต์แห้งกรัง หน้าตาบิดเบี้ยว บางคนแขนหัก บางคนหัวหยุบ ยืนจ้องมองมาที่ลุงหมายเป็นตาเดียว แล้วค่อยๆชี้มือไปที่เสาต้นนั้น ลุงหมายแกวิ่งป่าราบ ลาออกวันรุ่งขึ้นเลยครับ ไม่เอาแล้ว ไม่ใช่แค่ลุงหมายคนเดียวนะครับ สาวโรงงานที่ต้องมาเอาของในโกดังตอนกลางวันแสกๆ ก็เจอดี เธอบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่า เหมือนหนูตาย คละคลุ้งไปทั่วโกดัง พอเดินไปใกล้เสาต้นนั้น ก็ได้ยินเสียงคนเคาะเหล็ก ก๊อก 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 ดังมาจากข้างในเสา พอเอาหูไปแนบ เสียงมันเปลี่ยนครับ กลายเป็นเสียงคนร้องโหยหวนว่า ร้อน หายใจไม่ออก ช่วยด้วย จากโรงงานที่เคยรุ่งเรือง ก็เริ่มตกต่ำ เครื่องจักรเสียบ่อยโดยไม่ทราบสาเหตุ ผ้าที่ทอออกมามีรอยเปื้อนสีแดงคล้ายเลือด ซักไม่ออก คนงานเริ่มลาออกกันหมด เพราะทนความเฮี้ยนไม่ไหว บางคืนคนงานที่นอนหอพักใกล้ๆ ก็ฝันเห็นคนเจ็ดคนมายืนรุมล้อมเตง บอกให้ไปตามเถ้าแก่มา บอกว่ากูจะเอาคืน สุดท้ายเถ้าแก่เองก็หนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมครับ คืนหนึ่งแกนอนเฝ้าโรงงาน เพราะกลัวคนมาขโมยของ เช้ามาลูกน้องมาเปิดห้องทำงาน พบเถ้าแก่นอนตาเหลือก น้ำลายฟูมปาก มือเกร็งชี้ไปที่หน้าต่างที่มองเห็นโกดังนั้น หมอบอกว่าเป็นเส้นเลือดในสมองแตก แกเป็นอัมพาตครึ่งซีก พูดไม่ได้ เดินไม่ได้ ต้องนอนจมกองทุกข์ทรมานอยู่นานหลายปี ส่วนโรงงานนั้น เจ๊งเป็นท่าครับ ถูกธนาคารยึด กลายเป็นโรงงานร้าง ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่า ทุกวันพระจะยังคงได้ยินเสียงคนทำงาน เสียงเทปูน และเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังออกมาจากโกดังร้างแห่งนั้น จนสุดท้ายมีคนไปซื้อที่แล้วทุบตึกทิ้ง ถึงได้เจอครับ เจอโครงกระดูกเจ็ดโครง ฝังอยู่ในเสาตอมอจริงๆ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร แต่กรรมคือการกระทำ ใครทำอะไรไว้ย่อมได้อย่างนั้น เถ้าแก่โลภมาก อยากประหยัดเงิน สุดท้ายเสียทั้งเงิน เสียทั้งสุขภาพ เสียทั้งชีวิต คนเราสร้างเวรสร้างกรรม หนีไปสุดหล้าฟ้าเขียว ก็หนีไม่พ้นหรอกครับ สำหรับเรื่องโรงงานเจ็ดศพก็จบลงเพียงเท่านี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่ตัวท่าน สวัสดีครับ